วันหยุดผ่อนคลายสบายสมอง มาเบิ่งหมูครับ โอ้ หมูกินนม
พอแล้วพอแล้ว
หมูหน่อยหมูหน่อย เพื่อนหมูยังนี่ มิมี่ทำอะไรหมูปลาครับหมูปลา
หมูป่า
เอานมให้หมูเหรอ
พอแล้วลูกอย่าไปหลอกมัน ไปไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนไปเดี๋ยวไปซื้อข้างใน
หมูอุดอุดพี่น้อง นี่ก็เป็นเป็ด
กับเด็กหน่อยหมอกับเด็กหน่อย
เป็ดกับกับ
น้องเอาขวดนมมาให้หมู
เอาขวดนมไปเก็บไว้ นะโอ้หมูเนี่ยกินหลายเลยหมูเนี่ยไม่เล่นไม่เล่น ไปดูเป็ดไปดูเป็ดกับกับเร็ว ครับพี่น้อง นี่นะ มีใครบ้างเนาะเนี่ยเป็ดกับกับ ไอ้กับกับอยู่ไหนกับกับ กับกับเป็ดกับกับ ไป เอามาเบิ่งแพะ แพะแพะแพะเรียกแพะเร็ว แพะ มันหมดแล้วนมมันหมดแล้ว ไหนโอ้ย อร่อยไหมถามแพะอร่อยไหม มันหมดแล้วลูกมันหมดแล้วไปโอเคเอาเก็บไว้เก็บไว้ วางไว้วางไว้ ไปดูไก่กุ๊กกุ๊กเร็วดูกุ๊กไก่เร็ว ดูกุ๊กไก่ก่อนอันนี้ไม่เอาไม่เอาหมดแล้วเนี่ย ยังมันกินแล้วครับ มันหมดแล้วไปโอเคเอาวางไว้ล่ะ ไปดูไก่ไปดูไก่กุ๊กไก่วางไว้อันนี้เป็นไก่นะครับพี่น้องไก่อิหยังบ่รู้วะ ไก่อิหยังเนาะนี่ ซื้อพันธุ์อิหยังครับบ่เคยเห็น ไก่พันธุ์อิหยังเนาะนี่ ครับ มีไข่บ่เนาะ ไข่ไม่มีมีแต่ไก่หน้าไก่อะไรดูไก่ดิ
จะไปดูไก่
นะเอมี่มาดูไก่เร็ว
ขอเล่น
ไหน
ขอเล่น
ไปเบิ่งน้ำสวยครับพี่น้องอันนี้สงสัยเอา น่าจะมีสารปรับสภาพน้ำครับ เฮ็ดให้น้ำเปลี่ยนสีได้ สีเขียวงาม เอาเร็วๆเฝ้าย่าง ย่านย่านย่าน
ระวังน้องสะดุดล้ม <laughs>
บ่กล้าย่าง
เดินไปค่ะ
เอาเร็วๆเดิน
ตกน้ำ
ไม่ตก
ไม่ตกไม่ตกอ่ะเดินเร็ว
ทำนามันจะติดมือ
ห่านครับห่านครับ เป็ดกลับ เป็นเป็ดหรือห่านวะนี่ ไป มันกุ๊กไก่เร็วเร็ว กุ๊กไก่กุ๊กไก่ ไก่ลาย ไก่สวยงาม เฮ้ยอย่าเอาหินไปให้มันนะลูก ไม่เอาไม่เอา มันกินไม่ได้หินมันกินไม่ได้มันกินข้าวโพดนะครู เอาหินมาใส่มันเห็นยัง มันไม่กินมันกินข้าวโพดเห็นไหมเนี่ย ไก่กุ๊กไก่ เห็นกระต่ายไหมลูกกระต่ายเห็นไหม เห็นกระต่ายไหม
ไอ้ตีกัน
มันไม่กินหญ้ามันกินข้าวโพด ไหน
จะเอาลูก
นะ เอานมให้น้องกินแล้ว นะให้น้องกินนะอุ้ย กินเอากินเอาเลยป่ะเนี่ย แซ่บบ่ถามน้องนี่แซ่บไหม
ได้ไหม
อร่อยไหมถามน้องนี่
อร่อยไหมลูก
อร่อยไหม
อร่อยไหม
ถามน้องนี่อร่อยไหม อร่อยไหม
กินหนู
น้องกินนมแล้วเห็นไหม จับตรงนี้อย่าจับตรงนี้ จับข้างล่างนี้ยกขึ้น เออ นะ
เอาไปเอาของพ่อพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วลูก
ให้คนอื่นเขาด้วยลูก
พอแล้วนี่นี่เอาหนูเอานี่พอแล้วเอาเดียวพอ เอาให้น้องกินให้หมดเลยเนี่ยให้น้องกินให้หมดเลยเนี่ยให้หมดแล้วเนี่ย
จะเอานี้
พอแล้วพอแล้ว ว้ายพอแล้ว ให้นมหมู มาเล่นของเล่นต่อ เพื่อนละเพื่อนละ งงงง เอาเร็ว นะพาน้องเล่นดีๆ โยนโยน อยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอก เอามาขี่รถเล่นนี่เร็วเร็วเร็ว นี่รถเล่นเนี่ยขี่บึนบึนเร็ว นี่มาดูตัวอะไรเนี่ย ดูตัวอะไรนี่ โอ้ไดโนเสาร์นี่ เห็นไหม ตัวอะไรเนี่ย นี่ดูตัวอะไรดูตัวอะไรนี่มี่
ระวังหัวโขกนะลูก จะเอาอะไรนะบอกมาดิ
ไม่ให้คนรองเท้า
ไม่ต้องถอดเลิกแล้วเลิกเลย เดินไปเลย อ่ะน้องอย่าพึ่ง
ยัง
เปิดดูดิมีอะไรข้างใน
จะได้เทได้
เปิดค่อยๆเปิด
อยากให้พ่อนะ
เห็นไหมน้องยังจะได้
<laughs>
ต้องทำอัดแน่นๆ
ทำไมไม่เป็นรูปร่างอ่ะ ฮะเอาใหม่เอาใหม่เอาใส่ใหม่
นั่นเกิดใหม่
ไหน คณะทำอะไร
เอามาแล้ว
อันหนึ่งอ่ะ
ขุดลงไปมันทะลุเหรอ
ความ
ก็มาเหรียญดินเปียก
ปึ้ง
ฝุ่นดินแห้งก็มี
ว้าว โอ้ดีใจแห้ง เอา พังแล้ว พังแล้วพังแล้ว ทำใหม่นะ ทำใหม่นะ
เสร็จแล้ว จ้า
เอาครับพี่น้องมานี่ มาให้อาหารเป็ดได้บ่ ระวังเป็ดแหบเด้อ เห็นไหมนะเห็นไหมนะ มันกัดคนนี่ครับพี่น้องมันกัดมันแหบ แหบมือละบาดเนี่ยเป็นยังไง ฮะ สู้นี่
เอาแบบนี้ไปเลี้ยง
ดื้อเนาะแต่ละไข่ก็บ่เห็นไข่เถอะ เป็ดไข่บ่นี่
เออ
คือเป็ดเลี้ยงซื่อ
เบิ่งมันแหบ ไปต่อ
ไหน เป็ด จักพันธุ์อิหยังเนี่ยผสมกันครับ บ่มีไข่เนาะ ไปไหนพนาไปไหน ดูเป็ด เป็ดอะไร โอ้ยเป็ดขาวบ่นะว่า เป็ดอิหยังหน่อยพันธุ์อิหยังหน่อย บ่มีชื่อบอกว่าพันธุ์อิหยัง เป็ดกาบอ่ะเป็ดกาบหรือเป็ดเทศนี่ กับ กับกับ กับกับ กับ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  งามดีเนาะ เป็ดนี่คืองามแต่ ไป ไป เอาสำนีก้อนมือนี่ครับพี่น้อง กลับแล้วไป พอแล้วพอแล้วกลับบ้านแล้ว
พอแล้ว
ไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้วมันอิ่มแล้วเนี่ยมันกินเยอะแล้วเห็นไหมเนี่ยมันอ้วนแล้วไป พอกันไหม เนาะ พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ